รุ่นพี่ซึรุกิวันนี้จัดเต็มสุดๆไปเลยนะคะ ที่จริงฉันรู้สึกกล้านิดหน่อยเพราะต้องทำภารกิจต่อเนื่อง ตอนนี้ฉันสำนึกผิดถึงความไม่กระตือรือร้นของตัวเองแล้วล่ะค่ะ พอเห็นท่าทางที่ลุยอย่างเด็ดเดี่ยวของรุ่นพี่แล้ว ฉันเองก็รู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาเลยล่ะค่ะ รุ่นพี่อาซึมิอยู่ไหนคะ พอดีมีคนเอารถถังเสบียงจากในโรงเรียนไปนะคะ ว่าไงนะคะ ตอนนี้กองกำลังของเราไม่เพียงพอ ฉันเลยอยากให้มาช่วยหน่อย โห ดิฟนั่นเฉียบมาก ตอนนี้ฉันกำลังยุ่งอยู่ กำลังเสริมเหรอ โคฮารุน่าจะอยู่ในโรงเรียนนะ จริงสิ โคฮารุกำลังรักษาตัวจากไข้หวัดรุนแรงอยู่ เอ๋ คุณโคฮารุสังกัดอยู่ในชมรมชั้นเรียนเสริมนะคะรุ่นพี่ ฉันจะไปเองค่ะ อ้างั้นทางนี้ให้ซึรุกิดูแลแล้วกันนะคะ ฉันเองก็ไปด้วยค่ะ คือว่าคุณฮานาโกะ ทำไมล่ะคะคุณฮินาตะ คือว่าอันนั้นนะคะที่ติดหลังอยู่น่ะ ตายแล้วจริงด้วยนะคะ แบบนี้มันน่าลำบาก น่าลำบากใจจัง เฮ้ย คุณฮานาโกะคะ มีเรื่องอะไรไม่ดีเกิดขึ้นหรือเปล่า ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ช่วงนี้ฉันกำลังช่วยจัดการข้อมูลตามที่พวกซิสเตอร์นะขอนะคะ เป็นงานสำคัญมากเลย ขอโทษนะคะ บางอย่างดูน่ากลัวจัง <laughs> นี่สินะ ครูจากชาเล่ นี่มันเกินความคาดหมายของฉันเลย น่ายินดีเสียจริง <laughs> สวัสดี ประธานสภานักเรียนแห่งเกเฮน่าใช่ไหม ฉันเองแหละ คิดดีแล้วล่ะที่ตัดสินใจมาร่วมมือกับท่านมาโคโตะ ประธานแห่งแพนโดเนียมโซไซตี้ หืม ฮึ่ม หากชาเล่กับ แพนเดโมเนียมโซไซตี้มาจับมือกัน เราสามารถทำลายพวกคณะกรรมการวินัยได้อย่างง่ายดายเลยละ นี่เป็นการตัดสินใจที่สมเหตุสมผลมาก ถ้าตัดสินใจแล้วเราก็มาวางแผนกันเลย เดี๋ยวก่อนค่ะ เรื่องแบบนี้ต้องพูดตอนที่อีกฝ่ายไม่อยู่ไม่ใช่เหรอคะ เฮ้ย รุ่นพี่มาโคโตะ อย่าเริ่มทำเรื่องแปลกๆขึ้นมาเลยค่ะ ที่คุณครูจากชาเล่มาแบบนี้เพราะคุณครูถูกให้เลือกมาเป็นผู้สังเกตการณ์ของสนธิสัญญาเอเดนไงคะ คุณครูแค่มาเป็นพิธีกรนะคะ ว่าไงนะ แล้วการร่วมมือกับฉันล่ะ ไม่มีทางหรอกค่ะ ใครจะไปทำอะไรแบบนั้นกับคนที่เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกล่ะคะ ชิ งั้นเหรอก็ได้ งั้นเก็บเรื่องสนุกไว้ก่อนแล้วกันนะคะครู ช่างเถอะ กลับกันเถอะ อิโรฮะ คะ เสร็จแล้วเหรอคะ เฮ้ย แล้วอาโกะล่ะ สบายดีไหม ก็เรื่อยๆนะคะ ไม่ทันได้คาดคิดไว้เลยนะคะ ครูจะเข้ามาสังเกตการณ์ในสนธิสัญญาเอเดน นี่แสดงว่าเดี๋ยวจะเข้าไปในทรินิตี้ใช่ไหม ครูไปมาแล้วละ ไปมาเมื่อไหร่ นี่เจ้าหน้าที่คณะกรรมการวินัยอย่างฉันพลาดข้อมูลไปเหรอเนี่ย ถึงจะงานยุ่งกับการเตรียมสนธิสัญญาแค่ไหน แต่ฉันก็ต้องรู้ทุกการเคลื่อนไหวของคุณครูจากชาเล่นะ ใจเย็นๆนะ เอาเถอะค่ะ ท่านประธานเองก็บอกให้ฉันสงบใจบ้าง ฮินะทำอะไรอยู่ล่ะ ท่านประธานมีธุระอื่น ตอนนี้ไม่อยู่ที่โรงเรียนหรอกค่ะ ประธานงานยุ่งนะคะ น่าจะยุ่งที่สุดในโรงเรียนเลยด้วย ถ้ามีการลงนามสนธิสัญญา งานของท่านประธานก็คงจะลดลงแต่ก็ ว่าแต่คุณครูเสร็จธุระในเกเฮน่าแล้วใช่ไหมคะ ทางออกอยู่ด้านโน้นนะคะ โดนไล่เฉย คุณครู ฉันจะไปส่งเอง ท่านประธาน ไม่ได้เสร็จงานพรุ่งนี้หรอกเหรอคะ พอดีเคลียร์งานได้เร็วน่ะ อาโกะเองก็น่าจะมีเรื่องต้องทำนะ ทางนี้ฉันรับช่วงต่อเอง ได้ค่ะ ไปสิคะครู ทุกอย่างเรียบร้อยดีใช่ไหมคะ เรื่องที่เกิดขึ้นในทรินิตี้หลังจากนั้นน่ะ เรื่องนั้นต้องใช้เวลาหน่อยล่ะนะ ครูว่าจะลองคลี่คลายดูใหม่หลังจากจบสนธิสัญญาเอเดนน่ะ จะบอกให้ชัดเจนไม่ได้สินะ ถึงตอนนั้นฉันเองก็ได้ฟังคำอธิบายมาบ้างแล้ว แต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนมีบางส่วนที่ยังไม่ได้อธิบายนะคะ เปล่านะ ฉันไม่ได้จะตำหนิอะไรนักหรอก ก็เป็นเรื่องของทรินิตี้นี่นา ถ้าเป็นอบิดอสก็ว่าไปอย่าง ครูเองก็คงมีเหตุผลของตัวเอง ครูอธิบายไปละเอียดแล้วนะ โดยเฉพาะเรื่องเสวนาชุดว่ายน้ำน่ะ ไม่ต้อง เรื่องนั้นไม่ต้องเล่าละเอียดก็ได้นะคะ เฮ้ย เอาเถอะ ครูเคยพูดไว้นี่ว่าความจริงไม่มีอะไร ไม่ได้มีอยู่แค่มุมเดียว แต่มีหลายมุมนี่เอง นั่นก็แปลว่า คนทรยศในทรินิตี้คือความจริงผ่านมุมมองเฉพาะเจาะจง แต่สิ่งที่ครูต้องการมันไม่น่าใช่สิ่งนั้นนะ เราต้องทำความเข้าใจกับความจริงอื่นๆผ่านมุมมองอื่นๆ เพราะว่า บางทีคนที่ได้รับความไว้วางใจจากคุณครู บางทีคนที่ได้รับความไว้วางใจจากคุณครูอยู่สินะ ครูเชื่อใจฮินะมากกว่าใครๆนะ พูดอะไรเนี่ย เรื่องนี้เคยบอกฉันแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องบอกซ้ำก็ได้น่า เชื่อเขาเลย กลับได้แล้ว กลับดีๆล่ะคะ ไม่ได้บอกอาโกะเรื่องลาออกใช่ไหม อืม มีแค่คุณครูคนเดียวที่รู้ แต่คนอย่างอาโกะก็น่าจะรู้แล้วก็ได้ การลาออกจากตำแหน่งมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรนักหรอก ฉันแค่เหนื่อยและก็อยากพัก เราหยุดคุยเรื่องนี้กันเถอะครู มันไม่ใช่เรื่องสำคัญ งั้นเจอกันตอนพิธีลงนามนะคะ ขอบใจนะฮินะ ครูติดหนี้บุญคุณเธอเลย และเวลาก็ล่วงเลยไป วันลงนามสนธิสัญญาเอเดน